ยินดีต้อนรับสู่สวนสยามนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือแกรนด์แคนยอนครับ เครื่องเล่นใหม่ของสวนสยาม เครื่องเล่นใหม่มากมายนะครับสวนสยามเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่า ที่เพื่อนๆเห็นก็คือ Vortex นะครับ Vortex คือเอ่อรถไฟเหาะตีลังกาเกียวสวรรค์ที่ใหญ่หนึ่งในสองของโลกเอ่อสูงเท่ากับตึกสิบเอ็ดชั้น โอ้โห ตีลังกาห้าตลบติวติวติวไปเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดไปก็คือต้องเล่นทุกคนนะครับ สัญญากันเลยอะไรทีเดียว เทใจกันเลย เป็นตัวแทนของคำสาบานเลย ถ้าคุณเทใจเออเพื่อนแพ้อะไรอย่างงี้ <laughs> อ่าโอเคครับ นี่ก็อยากเล่นเหมือนกันแต่มันแพงไง ตอนนั้นไปไม่ได้เล่นไปกับนุ่นพลอย นี่เห็นก็คือมังกรสองหัว ถ้าเกิดที่ดรีมเวิลด์ก็เป็นไวกิ้งใช่ไหม อันนี้มังกรสองหัว อืม อันนี้ก็เล่นได้นานแล้ว มีนานแล้วเหมือนกัน ตอนนั้นไปก็เล่นหลายรอบอยู่เหมือนกัน ไปกับนุ่นพลอยกันนะครับ แต่ตอนนั้นไปจ่ายบัตรสามร้อยเล่นได้ไม่กี่อย่างแล้วมันเขายังไม่เปิดมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าไปนี่จัดหนักเลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก อยากให้เพื่อนๆได้ลอง มันๆอะไรอย่างนี้ แต่งตัวเต็มเลยทีเดียว โดยเฉพาะอีพลอยมันต้องแต่งตัวเต็มสตรีมแน่นอน โอ้โห นี่ครับ กรี๊ดเลยทีเดียว แต๋วแตกเลยนะจ๊ะ นี่แมงมุมเครื่องเล่นใหม่ของสวนสยาม หมุนติ้ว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 น่าเล่นเหมือนกัน import จาก เอ่อ ที่ไหนก็ไม่รู้ กูจำไม่ได้ <laughs> เออ น่าเล่นเนาะ กรีดกรีดเลย ดูสาวแตก โอ้โห หน้าหมดสภาพ ที่เห็นนี่ก็คือ Top Spin นะครับ ก็เครื่องเล่นใหม่เหมือนกัน ถ้าเกิดที่ Dream World ก็ Hurricane ใช่ไหมนี่ Top Spin เขาบอกว่าที่นี่สนุกกว่านะ เออ คือมันเหวี่ยงอะไรอย่างนี้กว่าไง ก็น่าเล่นเหมือนกัน ตอนนั้นไปก็เห็นเขาเล่นก็อยากเล่น แต่ตังค์ไม่พออ่ะ มันแพง ถ้าเกิดเราไปแล้วก็ซื้อเหมาจ่าย น่าจะลด ปกติมันบัตรถ้าเล่นทุกอย่างก็เก้าร้อยใช่ไหม เราอาจจะไปเป็นกลุ่ม ถ้าเกิดดูในเว็บไซต์เขาบอกว่าถ้าไปเกินสิบคนก็ลดเหลือราคาแค่ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ ถ้าเกิดไปเกินสิบคนนะ ไม่รู้ก็ไปหารายละเอียดกัน เราไม่ได้ศึกษาอะไรมากมาย ก็อยากไป เออ อันนี้บ้านผีสิงเนาะ บ้านผีสิงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เคยเข้าไปแล้ว มันชิวๆมาก แต่ก็กลัว ก็ยืนเดินอยู่หลังตลอดอะไรอย่างงี้ เออ น่าเล่น น่าเล่น อ่า อันนี้ Grand Drop บีบีมาคือ Grand Drop น่าเล่นเหมือนกัน ถ้าเกิดอยากรู้ว่าการตกตึกจากตึกมันจะเป็นยังไง ก็น่าจะไปเล่นดูนะ มาจังเลยเนี่ย เออ ถ้าไปแบบเป็นกลุ่มเฮฮาเฮฮาอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดไปก็ต้องเตรียมร่มอะไรอย่างนี้ พัดมันร้อนมากจริงๆ แดดแรงมาก โอ้ยเป็ดเลยเลย โอ้โห ดูดู มีสาวแปดเต่อไปเป็นอะไร บูมเบอแรง บูมเบอแรงก็น่า น่าเล่นเนาะ แต่เขาบอกเออมัน แต่ไม่เท่ากับวอเทคใช่ไหม ถ้าไปก็นั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างงี้ กินกินเฮ อุ้ย ในรูปนี่ เอ้ย ในวิดีโอนี้น่ารักเนาะ เออ เด็กอะไรเนี่ย โอ้ย ดูดู หน้าดูฟินมากเลย ดูแบบหนัง เอ วี อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาน่ารักเนอะ ถ้าเกิดเป็นอีพลอยนั่งคึง นั่งอันขี้ชัดๆอะจริงๆอ่าต่อไปอะไรล่องซุง เอ่อ อะไรนะ ล็อกฟาร์มใช่ไหมตอนนั้นไปก็เล่นเหมือนกัน นั่งสี่คนเลย พลอยโก้กัน นุ่น สนุก ดูไฮไฮโซ เออ ดูแบบเป็นเครื่องเล่นไฮอินเตอร์อินเตอร์ไฮไฮอะไรเงี้ย เออ น่าเล่น น่าเล่น เล่นแล้วสนุกมาก เย็นๆอะไรเงี้ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไป สวนสยาม
สนุกสุดเหวี่ยงทั้งครอบครัวกับความเร้าใจใหม่ล่าสุด Grand Canyon Express พร้อมทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเครื่องเล่นอีกมากมายที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยาม